กับภาพยนตร์ไทยที่ตอนนี้เนี่ยกำลังถูกจับจ้องจับตามองเพราะภาพยนตร์ไทยแต่ละเรื่องที่เข้าโรงฉายตั้งแต่เมื่อต้นปีที่ผ่านมามกรากุมภานะกวาดรายได้ถล่มทลายกันเลยทีเดียวมาดูภาพยนตร์เดือนนี้กันบ้างค่ะคุณผู้ชมเดือนมีนาคมนะฮะจะเป็นอย่างไรบ้างซึ่งต้องบอกว่าอีกไม่กี่วันเนี่ยเราก็จะมีนาแล้วนะเราก็จะดูโปรแกรมหนังค่ะว่าหนังแต่ละเรื่องเนี่ยน่าดูอย่างไรบ้างซึ่งต้องบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จะเข้าฉายวันที่ 20 มีนาคมนี้ทุกโรงภาพยนตร์กับภาพยนตร์เรื่องซองแดงแต่งผีถามว่าพี่เล็กซี่เรื่องนี้เนี่ยเขาเปิดตัวมาแบบยิ่งใหญ่อลังการนี่ถูกวางโปรเจกต์มาเป็น Red Project นะฮะเป็นโปรเจกต์ซองแดงเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมขาซึ่งต้องบอกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะเป็นภาพยนตร์ที่ได้รับการรีเมคค่ะจากภาพยนตร์ไต้หวันนั่นเองที่ฮอตฮิตแล้วดังมากๆเลยนะ Marry My Dead Body นั่นเองค่ะซึ่งต้องบอกว่าตอนนั้นเนี่ยโอ้โหภาพยนตร์เกาหลีเรื่องนี้โด่งดังสุดๆจริงๆคุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยทางต้นสังกัด GDH นะคะก็ร่วมกับ Billkin Entertainment และ PP Krit Entertainment ค่ะกับผลงานการกำกับของคุณหมูชยนพนะฮะและคนนี้เนี่ยโอ้ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนเขาเคยกำกับภาพยนตร์เรื่อง Friend Zone ระวังสิ้นสุดทางเพื่อนนะฮะโดยมีคุณโต้งบรรจงคุณตั้มวีรชัยนะฮะผู้สร้างพี่มากพระโขนงมาร่วมเป็นโปรดิวเซอร์ด้วยนำแสดงโดยนี่เลยค่ะคุณผู้ชมนักแสดงนำอย่างน้องบิวกิ้นพุฒิพงศ์และน้องพีพีกฤษฏ์นั่นเองนะฮะรวมไปถึงนักแสดงนำอีกหลากหลายคนค่ะที่จะมาร่วมสร้างสีสันในภาพยนตร์ไทยซองแดงแต่งผีเรื่องนี้นั่นเองถามว่าซองแดงแต่งผีเป็นหนังเกี่ยวกับอะไร ชื่อก็บอกอยู่แล้วคุณผู้ชมเกี่ยวกับผีสิคะ GDH เนี่ยนะฮะเขาก็มีการปล่อยภาพแล้วก็มีการเปิดภาพมาเรียบร้อยแล้วและบอกเลยค่ะว่าเป็นเรื่องราวซองแดงนะฮะแต่งผีนี่แหละเป็นเรื่องราวที่เป็นการแต่งงานสุดพิลึกพิลั่นของคนกับผีที่ป่วนที่สุดในสองโลกเลยก็ว่าได้โลกคนกับโลกผีเนาะเม่นรับบทโดยน้องบิวกิ้นค่ะคุณผู้ชมเป็นโจรกระจอกที่ผันตัวเองมาเป็นสายให้ตำรวจและเผลอไปหยิบซองซองหนึ่งเป็นซองแดงปริศนาค่ะและพบว่ามันคือพิธีกรรมความเชื่อโบราณของจีนเนี่ยนะคะคือทำให้เขาเนี่ยจะต้องแต่งกับศพ ไม่เช่นนั้นเขาจะซวยไปตลอดชีวิตแต่ที่ทำให้ชายแท้อย่างเม่นหรือโจรกระจอกคนนี้เนี่ยเหวอสุดขีดก็คือศพที่เขาจะต้องแต่งด้วยเป็นผู้ชายค่ะนี่แหละความตื่นเต้นมันเกิดขึ้นแล้วนะคะและนั่นก็ไม่ใช่ใครค่ะตีตีนั่นเองนะคะรับบทโดยน้องพีพีกฤษฏ์วิญญาณนะคะ LGBT หนุ่มสุดน่ารัก LGBT หนุ่มสุดคิ้วเนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมที่ยังไม่ยอมไปเกิดเพราะยังมีเรื่องค้างคาใจอยู่เมนบิวกิ้นเนี่ยนะโจรกระจอกเนี่ยนะเขาก็ช่วยสืบอุบัติเหตุที่ฆ่าชีวิตของตีตีทำไมตีตีถึงตายล่ะพีพีกฤษฏ์รับบทโดยพีพีกฤษฏ์นะทำไมถึงตายเพราะอะไรโดยหวังจะให้ตีตีเนี่ยไปสู่สุคติไปเกิดและออกไปจากชีวิตนะฮะของเม่นสักทีหนึ่งทำอย่างไรล่ะเบาะแสต่างๆที่มันพบกลายเป็นว่ามันไม่ใช่อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นแล้วแต่มันอาจจะเป็นการฆาตกรรมหรือเปล่าเพราะเรื่องราวเนี่ยมันถูกโยงใยไปถึงแก๊งค้ายาด้วยนะฮะและที่สำคัญไปมากกว่านั้นมีนักแสดงอีกคนหนึ่งน้องก้อยอรัชพรค่ะรับบทเป็นเจ๊ก้อยเนี่ยแหละตำรวจสาวนะฮะรุ่นพี่ที่เม่นแอบชอบอยู่นะตอนนี้นั่นเองค่ะงานนี้นะฮะก็เม่นเนี่ยไม่รู้ว่าจะปิดคดีได้หรือเปล่านะฮะเรื่องของหน้าที่การงานความรักและตีตีเนี่ยจะได้ไปเกิดหรือไม่อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆซองแดงแต่งผีค่ะเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่อยากให้ผู้ชมได้ดูเป็นภาพยนตร์เบาสมองมีความสุขนะฮะเหมาะกับการจูงมือแฟนเหมาะกับการจูงมือคนในครอบครัวไปดูกันนะเพราะว่าเป็นภารกิจสุดมันภารกิจสุดปวดและเป็นเรื่องราวความจิ้นค่ะของชายแท้ๆนะฮะที่เรียกว่าโจรกระจอกเนี่ยมาเจอกับวิญญาณหรือว่าผีสุดคิ้วนะฮะ LGBTQ อย่างรับบทโดยน้องพีพีเนี่ยแหละคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าน่าสนุกมากๆนอกจากมีรายชื่อนักแสดงน้องบิวกิ้นแล้วน้องพีพีแล้วน้องก้อยอรัชพรแล้วค่ะยังมีอาปุปิยมาศนะคะคุณจตุรงค์คุณรัศมีแขคุณเอ็ดดี้นะฮะคุณธีรวัฒน์และคุณแอนนาชวนชื่นและนักแสดงอีกหลากหลายคนเลยค่ะคุณผู้ชมเอาเป็นว่า 20 มีนาคมนี้จำให้แม่นวันฉายวันแรกเข้าโรงไปแต่งผีพร้อมๆกันนะฮะเพราะซองแดงแต่งผีเคยสร้างปรากฏการณ์ให้กับวงการภาพยนตร์ที่ไต้หวันมาแล้วเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยดังมากๆคุณผู้ชมแล้วก็หลายๆคนเนี่ยได้มีโอกาสได้ดูผ่านแพลตฟอร์มอื่นๆนะทำให้ต่างชาติได้เห็นว่าโอ้ยเรื่องนี้ควรหยิบยกมาทำมากๆและประเทศไทยค่ะก็หยิบยกมาทำแล้วอยากให้คุณผู้ชมได้ดูนะฮะไปอุดหนุนอุตสาหกรรมภาพยนตร์ไทยเพราะเชื่อว่าหนังไทยดีๆมีให้เราได้ดูตลอดทั้งปีอย่างแน่นอนและเรื่องนี้ซองแดงแต่งผีเป็นความระเมียดระไมเป็นความพิถีพิถันในการถ่ายทำอย่างมากน้องพีพีเนี่ยนะฮะก็จะต้องสวมวิญญาณเป็นผีตีตีจะน่ารักขนาดไหนจะกวนขนาดไหนนะฮะต้องไปดูรวมไปถึงค่ะน้องบิวกิ้นก็เป็นอีกหนึ่งคนนะที่จะต้องรับบทพลิกผันแหละจากโจรแล้วก็มาเป็นสายตำรวจด้วยแล้วก็ต้องมาหนีผีด้วยนะฮะมากลัวผีอีกเอาเป็นว่าไปดูกันได้เลยตีตั๋วเข้าโรงหนังนะฮะอีกไม่กี่วันอีกไม่นานเกินรอค่ะก็จะได้ชมแล้วกับภาพยนตร์เรื่องนี้นะฮะซองแดงแต่งผี 20 มีนาคมนี้รวมไปถึงค่ะเดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีการแถลงข่าวเร็วๆนี้ก็จะมีการเปิดตัวและเราจะได้เห็นนะฮะตัวอย่างภาพยนตร์ที่มันน่าดูมากๆที่มันสนุกมากๆและเชื่อว่า ทุกคนจะต้องไปดูนะ ย้ำแบบนี้เลยอยากให้ทุกคนได้ดู เพราะอยากให้ภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ แตะร้อยล้านพันล้านกันไปเลยทีเดียว อยากให้ภาพยนตร์ไทยโกอินเตอร์และดังไกลไประดับโลกอีกเช่นกัน ถือว่าเป็นภาพยนตร์นะฮะฟอร์มดีอีกหนึ่งเรื่องของ GDH ค่ะ คาดว่าจะกวาดรายได้แบบถล่มทลายอย่างแน่นอนนะคะอ่ะคุณผู้ชมมีความรู้สึกอย่างไร มีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับภาพยนตร์เรื่องนี้ ส่งข้อความมาบอกกันได้นะฮะในทุกแพลตฟอร์มโซเชียลของเรา mayahotnews ค่ะ รวมไปถึงรับชมเราสดๆ ผ่านหน้าจอทีวีแบบนี้นะฮะที่ mayahotnews เช่นกัน